ความเป็นมา มวยไชยาเป็นมวยไทยโบราณของภูมิปัญญาไทย บรรพบุรุษไทย กษัตริย์ไทยที่สืบทอดกันมาจากอดีตสู่ปัจจุบัน เพื่อสืบสานต่อไปในอนาคตที่ยั่งยืน มวยไชยาสามารถแบ่งออกเป็นสี่ยุค คือ ยุคเริ่มต้น กำเนิดขึ้นจากพ่อท่านมาหรือหลวงพ่อมาอดีตนายทหารจากพระนครสมัยรัชกาลที่ 3 ฝึกมวยให้กับชาวเมืองไชยา ยุคเฟื่องฟูในช่วงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่ 5 พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอุรุพงษ์รัชสมโภช จากนั้นได้พระราชทานบรรดาศักดิ์แก่นักมวยจากเมืองไชยา คือ นายปรง เป็นหมื่นมวยมีชื่อตำแหน่งกรมการพิเศษเมืองไชยา ถือศักดินา 300 ยุคเปลี่ยนแปลง ในช่วงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 เกิดขึ้นเพราะต้องรื้อเวที และพระครูโสภณเจษฎการาม เจ้าอาวาสวัดไชยามรณภาพลง มวยไทยไชยาจึงสิ้นสุดลง มวยไชยาเป็นศิลปะการต่อสู้ของไทยที่มีบทบาทสำคัญในการปกป้องบ้านเมืองมาตั้งแต่โบราณกาล มวยไชยามีที่มาจากพ่อท่านมาแห่งวัดทุ่งจับช้าง ตำบลพุมเรียง อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งแต่เดิมก่อนพ่อท่านมาจะเข้าอุปสมบทนั้น ท่านเป็นทหารอยู่ในกรุงเทพ ดังนั้นมวยไชยาที่แท้จริงแล้ว น่าจะเป็นมวยที่มีที่มาอันยาวไกล ยากที่จะสืบสาวได้ เหตุที่มวยของพ่อท่านมามีชื่อเรียกติดปากว่า มวยไชยา นั้นสืบเนื่องจากที่ท่านได้เบื่อชีวิตการเป็นทหารและเบื่อต่อฆราวาสสมบัติ ท่านจึงได้ออกบวชแล้วได้เดินธุดงค์เรื่อยไป จนได้ไปเจออยู่ที่วัดทุ่งจับช้าง ซึ่งในขณะนั้นเองท่านได้เมตตาถ่ายทอดศิลปะการต่อสู้ของไทยให้กับประชาชนที่นั่น หนึ่งในลูกศิษย์ของท่านก็คือ ท่านพระยาวจีสัตยรักษ์ ขำศรียาภัย ซึ่งเป็นเจ้าเมืองไชยา ณ กาลนั้นเอง มวยไทยสายพ่อท่านมาจึงถูกเรียกขานจนติดปากว่า มวยไชยา ท่านพระยาวจีศักยรักษ์ ซึ่งเป็นเจ้าเมืองไชยา ท่านก็ได้ถ่ายทอดวิชานี้ให้แก่ลูกๆ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ นายเขต ศรียาภัย และหลังจากที่นายเขต ศรียาภัย ได้ร่ำเรียนจากบิดาหรือท่านเจ้าเมืองแล้ว นายเขต ศรียาภัย ยังได้ร่ำเรียนจากครูมวยอื่นๆ อีกรวมแล้วถึง 12 ครู ซึ่งในกาลต่อมา ท่านได้ถูกขนานนามว่าปรมาจารย์ ซึ่งมวยไชยาตำรับของพ่อท่านมาที่สืบทอดมายังท่านปรมาจารย์เขต ศรียาภัยนั้น ได้ถูกเกลาถูกวิเคราะห์ ต่อเติมให้เข้ากับยุคสมัย และยังคงสามารถใช้ได้ในเหตุการณ์จริง มวยไชยาตั้งแต่ครั้งอดีตจะสอนตั้งแต่การป้องกันตัว และจะเป็นการป้องกันตัวแบบปอ คือ ป้อง ปัด ปิด และเปิด เป็นท่าสำคัญท่าสี่ปอของไชยานั้น จะป้องกันตัวได้ตั้งแต่หัวแม่เท้ายันเส้นผม เมื่อผู้ได้ฝึกสี่ปอจนมีความชำนาญแล้ว จะสามารถเข้าใจและจะรู้ตัวเองว่าได้ยืนอยู่หน้าประตูของการใช้ลูกไม้ต่างๆแล้ว ดังนั้นที่ได้กล่าวมาแล้วว่า มวยไชยาเป็นมวยที่ให้ความสำคัญกับการป้องกันตัว ดังนั้น มวยไชยาจึงเป็นหนึ่งในสายมวยที่ถูกเลือกให้เป็นกรมทนายเลือก คอยดูแลอารักขาความปลอดภัยพระมหากษัตริย์ในสมัยโบราณ และยังเป็นหนึ่งในสายมวยที่ได้รับฉายา หมื่นมวยมีชื่อ เมื่อครั้งที่นายปล้อง จำนงทอง ใช้ท่าเสือล่าหางอัน เป็นท่าลูกไม้สำคัญเข้าทุ่มทัพนักมวยจากโคราช ลงไปสลบหน้าพระที่นั่งพระพุทธเจ้าหลวง ดังนั้นสมบัติของชาติชิ้นนี้จึงควรค่าแก่การอนุรักษ์ ส่งเสริม สานต่อให้เป็นรูปธรรม เนื่องจากเป็นวิชาหลวง เป็นของเจ้านายชั้นสูง ไม่ใช่วิชาการต่อสู้ที่ชกกันเพื่อการเลี้ยงชีพเพียงอย่างเดียว ยังหมายถึงปกป้องแผ่นดินเกิด ตลอดจนการอารักขาเบื้องพระยุคลบาทอีกด้วย ปรมาจารย์ผู้สืบทอดมวยไชยา ประวัติปรมาจารย์เขต ศรียาภัย ท่านเกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ 9 พฤศจิกายน 2448 ณ ตำบลหนองช้างทราย ปัจจุบันเรียกว่า ตำบลท่าตะเภา อำเภอท่าตะเภา จังหวัดชุมพร เป็นบุตรคนที่ 5 หรือคนสุดท้อง ของพระยาวจีสัตยรักษ์ หรือขำ ศรียาภัย มารดาชื่อแก้ว มีพี่น้องร่วมบิดารวม 5 คน ด้วยกัน ท่านเริ่มฝึกหัดมวยไทยมาตั้งแต่อายุประมาณ 8 ขวบ จากครูคนแรกในชีวิตของท่านคือ จากท่านบิดา พระยาวจีสัตยรักษ์ อดีตเจ้าเมืองไชยา ตำแหน่งเดิมก่อนเดินทางมากรุงเทพ เพื่อรับหน้าที่เป็นผู้กำกับ การถือน้ำพิพัฒน์สัตยา และเมื่อกาลเวลาผ่านไปก็ได้พากเพียรฝึกฝนกับบรรดาบรมครูมวยไทย ซึ่งมีชื่ออีกมากมายหลายท่าน ซึ่งในประวัติของท่านกล่าวไว้เป็นลายลักษณ์อักษรว่า มีทั้งหมด 12 ท่านในบั้นปลายแห่งชีวิต เมื่อครบเกษียณอายุราชการแล้ว ท่านได้อุทิศเวลาส่วนใหญ่อบรมบุตรไทยให้ซาบซึ้งถึงวิชามวยไทย อันเป็นยอดแห่งศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัว โดยได้รับเชิญเป็นวิทยากรพิเศษแก่นักศึกษาสถาบันต่างๆ อยู่เรื่อยๆ โดยไม่ได้คิดค่าตอบแทนแต่อย่างใด ท่านได้ทำการฝึกสอนศิษย์อยู่จนถึงวาระสุดท้ายแห่งชีวิต ขณะที่มีอายุถึง 76 ปี เอกลักษณ์ของมวยไชยา เอกลักษณ์ของมวยไชยาพบว่ามีอยู่ 7 ด้าน คือ การตั้งท่ามวยหรือการจดมวย ท่าครูหรือท่าย่างสามขุม การไหว้ครูร่ายรำ การพันมือแบบคาบเชือก การแต่งกาย การฝึกซ้อมมวยไชยาและแม่ไม้มวยไชยา กระบวนท่ามวยไชยามีทั้งหมด 5 ชุด คือ แม่ไม้มวยไทยไชยา 7 ท่า ได้แก่ ปั้นหมัด พันแขน พันหมัด กระโดดตบศอก พันหมัดพลิกเหลี่ยม เต้นแร้งเต้นกา ย่างสามหลุม ท่าที่สำคัญคือท่าเสือลากหาง เคล็ดมวยไชยาที่ใช้ป้องกันได้ดีที่สุดคือ ป้องปัด ปิด และเปิด อวัยวะสำหรับฝึกมวย อวัยวะในที่นี้หมายถึงอวัยวะที่ใช้ในการกระทบ ได้แก่ หมัด เท้า เข่า และศอก หมัด หมายถึง การรวมนิ้วมือด้วยการกำมือ เท้า หมายถึง ตั้งแต่ใต้เข่าลงไปจนถึงฝ่าเท้า และในที่นี้ไม่ได้หมายถึงบริเวณเท้าเท่านั้นนะคะ เข่า หมายถึง การกระทบขาเข้ามาเป็นมุมเพื่อตรึงลูกสะบ้าให้แข็งแรงไม่เคลื่อนที่ และหมายถึงบริเวณหัวเข่า ศอก หมายถึง การทำท่อนแขนให้เป็นมุม และหมายถึงบริเวณที่เป็นมุมนั้น หน้าที่ของอวัยวะต่างๆ หมัด ใช้ในการชก การโขก การเขก การทุบ การเหวี่ยง การกระแทก กระทุ้ง งัด สะบัด และฟาด เท้า ใช้ในการถีบ การเหวี่ยง การยัน การฉัด การเหน็บ การครูด เข่า เป็นอวัยวุธที่ใช้ตอบโต้ และยังเป็นอวัยวุธที่ใช้ในการป้องกันการเตะได้อย่างอัศจรรย์ ศอก เป็นอวัยวุธที่ใช้ในการตอบโต้ และยังเป็นอวัยวุธที่ใช้ในการป้องกันอวัยวุธอื่นๆ ที่กล่าวมาได้อย่างวิเศษที่สุด จึงจัดว่าศอกเป็นองครักษ์ชั้นบนสุด มีหน้าที่รักษาตัวขุนคือตัวของเรานั่นเอง การแต่งตัวของนักมวย การพันหมัดที่เรียกว่าหมัดถักนั้น เมื่อผู้ใดได้คู่ชก ทางฝ่ายจัดรายการจะแจกด้ายขนาดโตคนละม้วน เมื่อได้ด้ายดิบและนักมวยก็จะนำด้ายดิบนั้นเข้าพุ่มไปให้พลพรรคช่วยกันจับเป็นจับๆ หรือหนึ่งจับเล็กกว่าปลายนิ้วก้อยเล็กน้อย แล้วตัดออกเป็นท่อนๆยาวประมาณ 4-5 เมตร การพันมือจะพันจนถึงข้อมือเท่านั้น ส่วนปลายนิ้วมือจะพันขึ้นไปพอถึงข้อนิ้วแรก ให้กำหมัดได้สะดวก และขณะที่พันมืออยู่นั้น จะต้องใช้ปลายนิ้วมือคอยแหย่ไว้ตามช่องนิ้วมือ ระวังไม่ให้มันแน่นจนเกินไป เพราะถ้าแน่นจะทำให้กำหมัดไม่แน่นเวลาชก ซึ่งอาจทำให้เกิดอันตรายถึงนิ้วมือหักในขณะต่อสู้เมื่อชกโดนคู่ต่อสู้จังๆ โดยนักมวยไชยาจะคาดเชือกแค่บริเวณข้อมือ ส่วนนักมวยสายอื่นๆ เช่น นักมวยโคราช จะคาดเชือกถึงบริเวณข้อศอก เพื่อใช้รับอาวุธต่างๆ ของคู่ต่อสู้ และนักมวยสายลพบุรีหรือนักมวยภาคกลางอื่นๆ เช่น มวยพระนคร จะคาดเชือกถึงบริเวณกลางแขน การพันลูกโป๊ะหรือที่เรียกกันทั่วไปคือกระจับ ในการพันลูกโป๊ะจะใช้ผ้าสองผืน ผืนแรกจะใช้ผ้าขาวม้าก็ได้ หรือผ้าชนิดอื่นที่ยาวพอสมควร ผืนที่สองจะใช้ผ้าอะไรก็ได้ วิธีพันใช้ผ้าผืนแรกสานเข็มขัด ปล่อยชายข้างหนึ่งยาว ปลายข้างหนึ่งจะผูกเป็นปมหมดชายผ้า ปล่อยข้างยาวลงไปข้างล่าง ส่วนผืนที่สองจะม้วนเป็นก้อนกลม ใช้ผ้าผืนนี้วางลงทับแทนกระจับ ใช้ชายผ้าที่ปล่อยให้ห้อยลงของผืนแรกคาดทับลงไป แล้วเต้าชายผ้าส่วนนั้นเข้าระหว่างขา ดึงให้ตึงเป็นผูกชายที่เหลือเข้ากับส่วนที่ผูกแทนเข็มขัดที่ด้านหลัง ประเจียด เป็นเครื่องสวมศีรษะลักษณะเฉพาะของนักมวยไชยา ส่วนนักมวยภาคอื่นจะสวมมงคลแทน ประเจียดนั้นจะทำเป็นลักษณะแบนๆมากกว่าทำให้กลม มีการลงคาถาอาคมลงเครื่องป้องกันต่างๆ ขณะชก ถ้าประเจียดหลุดก็ยกมือขอเก็บมาสวมใหม่ได้ วัตถุประสงค์ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ การป้องกันมิให้เส้นผมลงปิดหน้า ในขณะที่กำลังทำการต่อสู้
ผม
ต่อไปเป็นการสาธิตตัวอย่างการพันหมัดของผู้ชกนะคะ
ตัวแทนของกลุ่มเขียนชื่อ ผมจะ มาสอนวิธีการพันหมัด ของมวยไชยานะครับนี่คืออุปกรณ์ของผมเรามาเริ่มกันเลยนะครับ step แรกเราทำนี้นี่คือ step one นะครับ เราพันมา ทำพันให้มือมันกระชับ ที่มาเราลามมาข้อแขน เพื่อกันซ้น เราพันมาที่มืออีกทีหนึ่ง ป้องกัน การเจ็บอะไรก็ได้นะครับ ของการกระทบกระแทกของการต่อสู้ของแต่ละครั้ง เราทำไปเรื่อยๆ ให้เนื้อมันกระชับให้ผ้ากระชับ ผ่านมาพอเราสุดแล้วนะครับ จะมีรูอยู่ข้างล่างเราก็จะไปนะครับ นี่นะ นี่คือ การพันมือของมวยไชยาเราทำอย่างนี้แบบเราทำเหมือนกันทั้งสองข้างนะครับ เสร็จแล้วครับขอบคุณครับ
ต่อไปจะเป็นการสาธิตตัวอย่างลูกไม้มวยไชยาท่าต่างๆนะคะ ตัวอย่างลูกไม้มวยไชยา10ท่าได้แก่ 1. ขุนศึกตีทวน 2. ควักกระโปกขว้างหน้า 3. ขะแมค้ำเสา 4. ซ่อนเงื่อน 5. ทิ้งแข้งชนท้องน้อย 6. นาคามุดบาดาล 7. เบนสุเมรุ 8. ยอเขาพระสุเมรุ 9. หนุมานเชิงธง 10. ประคองด่าน ผืนแผ่นดินถิ่นนี้ที่พำนัก เราแสนรักและแสนจะแหนหวง แผ่นดินไทย ไทยต้องครองทั้งปวง ชีพไม่ร่วงใครอย่าล้ำมาย่ำยี เธอร้องเพลงชาติไทยมั่นใจเหลือ พลีชีพเพื่อชาติที่รักทรงศักดิ์ศรี เพลงกระหึ่มก้องฟ้าก้องธาตรี แม้ไพรีได้ฟังยังถอนใจ แต่สิ่งหนึ่งซึ่งไทยร้าวใจเหลือ คือเลือดเนื้อเป็นหนอนคอยบ่อนไส้ บ้างหากินบนน้ำตาประชาไทย บ้างฝักใฝ่ลัทธิชั่วน่ากลัวเกรง ทุกวันนี้ศึกไกลยังไม่ห่วง แต่หวั่นทรวงศึกใกล้ไล่ข่มเหง ถ้าคนไทยหันมาฆ่ากันเอง จะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง ค่ะ กลุ่มหมิงจื้ออีขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ